การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม คดีตั้งผู้จัดการมรดก เสียงระฆังดังขึ้นกังวานในห้องพิจารณาคดีที่ ห้า ทนายความสมศักดิ์ในชุดสูทสีเข้มยืนอยู่หน้าบัลลังก์ด้วยท่าทีสงบนิ่ง แต่แฝงด้วยความมุ่งมั่น เลขาสิชาคู่ใจ นั่งอยู่ด้านหลัง พร้อมเอกสารปึกใหญ่ตรงหน้า คดีในวันนี้ คือการร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก ผู้ร้องคือเจ้าหนี้ที่ต้องดิ้นรนเพื่อทวงคืนสิทธิ์ ศาลโปรดทราบ ผู้ร้องขอเบิกความพยาน ทนายสมศักดิ์เอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่น พยานปากแรกคือนายมานพ เจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์ในคดีนี้ เขาเล่าถึงความสัมพันธ์กับผู้ตายและการให้กู้ยืมเงิน ซึ่งผู้ตายยังไม่ได้ชำระหนี้ ทนายสมศักดิ์ซักถามอย่างละเอียด เพื่อยืนยันว่าผู้ตายไม่มีทายาทโดยธรรมคนใด และนายมานพคือผู้มีส่วนได้เสียเพียงผู้เดียว ที่สามารถจัดการเรื่องหนี้สินได้ พยานยืนยันได้หรือไม่ว่าผู้ตายไม่มีทายาทอื่นนอกจากที่พยานกล่าวอ้าง ทนายสมศักดิ์ถาม ยืนยันครับ ผมสืบทราบมาอย่างดีแล้ว ผู้ตายไม่มีพี่น้อง บิดามารดาก็เสียชีวิตหมดแล้วครับ นายมานพตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง และพยานทราบหรือไม่ว่า หากไม่มีการตั้งผู้จัดการมรดก พยานจะสามารถบังคับชำระหนี้ได้หรือไม่ ทนายความสมศักดิ์ถามต่อ ไม่ได้ครับ เพราะไม่มีใครเป็นผู้จัดการทรัพย์สินของผู้ตาย ผมจึงจำเป็นต้องมาร้องขอให้ศาลตั้งผมเป็นผู้จัดการมรดก เพื่อจะได้จัดการทรัพย์สินของผู้ตายมาชำระหนี้ครับ นายมานพกล่าว เมื่อถึงคราวอัยการ ทนายสมศักดิ์เตรียมรับมือกับการซักค้าน อัยการเน้นย้ำประเด็นที่ว่า มรดกควรตกเป็นของแผ่นดิน หากไม่มีทายาท เรียนศาลที่เคารพ ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ตายไม่มีทายาทโดยธรรม มรดกของผู้ตายจึงควรตกเป็นของแผ่นดิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งหกสองเก้า วงเล็บ ห้า ครับ อัยการผู้คัดค้านกล่าวด้วยท่าทีหนักแน่น ทนายสมศักดิ์โต้แย้งทันควัน เรียนศาลที่เคารพ แม้มรดกจะตกเป็นของแผ่นดิน แต่แผ่นดินก็มิใช่ทายาทที่จะเข้ามาจัดการทรัพย์สินของผู้ตาย เพื่อชำระหนี้ให้กับผู้ร้องได้ ผู้ร้องในฐานะเจ้าหนี้จึงได้รับความเดือดร้อน เพราะไม่สามารถบังคับชำระหนี้ได้ จนกว่าจะได้มีการตั้งผู้จัดการมรดกขึ้น ซึ่งในกรณีนี้ ผู้ร้องในฐานะเจ้าหนี้จึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียที่สมควรได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อที่จะสามารถบังคับชำระหนี้ที่ค้างชำระได้ การซักค้านดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทั้งสองฝ่ายต่างงัดข้อกฎหมายและเหตุผลมาต่อสู้กันอย่างดุเดือด อัยการพยายามชี้ให้เห็นว่า ผู้ร้องไม่มีความจำเป็นต้องเป็นผู้จัดการมรดกด้วยตนเอง อาจมีวิธีอื่นในการบังคับชำระหนี้ ทว่าทนายสมศักดิ์ยืนยันว่าการตั้งผู้จัดการมรดกโดยผู้ร้อง คือทางออกเดียวที่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย อัยการได้คัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกในคดีนี้หรือไม่ครับ ทนายสมศักดิ์หันไปถามอัยการ อัยการนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบว่า ในส่วนของการคัดค้านไม่ได้มีการคัดค้านโดยตรงครับ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าทนายสมศักดิ์ เขาหันไปที่บัลลังก์ เรียนศาลที่เคารพ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ได้นำเสนอไป ประกอบกับการที่อัยการมิได้คัดค้านการร้องขอให้ตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดก ดังที่ปรากฏในชั้นพิจารณาคดี ศาลจึงมีคำสั่งให้ตั้งนายมานพผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย เสียงถอนหายใจด้วยความโล่งอกดังขึ้นจากนายมานพ ทนายสมศักดิ์ยิ้มอย่างพึงพอใจ เลขาสิชายิ้มกว้าง คดีนี้คืออีกหนึ่งชัยชนะของความยุติธรรม ที่ทนายสมศักดิ์ได้ใช้ความรู้และปฏิภาณของเขา เพื่อช่วยเหลือลูกความให้ได้รับสิทธิ์อันพึงมี